นะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะผมจะเลิก cast เกม GTA V แบบเนื้อเรื่องนะครับผมถามว่าทำไมผมถึงเลิก cast แบบเนื้อเรื่องนะสาเหตุแรกเลยก็คือ ช่องผมไม่ค่อยมีคนดู <laughs> อันนี้คือไม่ได้พูดแบบน้อยใจนะแต่ว่าพูดความจริงก็คือช่องผมมันไม่ค่อยมีคนดูเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ดูช่องผมก็จะเป็นแบบผม มีบ้างแบบเข้าไปดูคลิปแบบแต่ว่าผมไม่ได้ดูทุกวันนะแบบว่าเข้าไปดูเพื่อดูว่าวิดีโอมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเผื่อเราบางทีเราลงไปมันสั่นอะไรมาเนี่ยเนาะมีผมดูแล้วก็มีน้องน้องผมหลานแล้วก็แม่แล้วก็น้องที่รู้จักอะไรประมาณนี้เนาะก็เข้าไปดูคลิปผมก็คลิปหนึ่งก็ดูประมาณ27 ครั้ง 50 ครั้งอะไรประมาณนี้นะเยอะสุดก็มีอยู่คลิปเดียวก็คือ Attack on Titan นะฮะอันนั้นดู1,000 คนแต่ว่าคลิปอื่นนี่แม่งคนไม่ค่อยมีคนดูผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะพูดไปกูก็งงนะครับแล้วก็สาเหตุที่2ก็คือเนื้อหาในเกม GTA V เนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะคือแบบผมก็ดู caster ตัวหนึ่ง cast เหมือนกันนะก็เขาเล่น part หนึ่งประมาณชั่วโมงกว่าบางช่องก็เล่นแบบยาวเลยอ่ะชั่วโมงกว่า10 นาทีอะไรประมาณนี้แล้วภารกิจที่เขาเล่นคือมันเคลียร์มากตัดมาที่ตัวผม part หนึ่งแค่20 นาทีเคลียร์ไม่ได้ภารกิจเดียวแล้วก็คือแบบแปลไม่รู้เรื่องด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็เข้าสู่สาเหตุที่3ก็คือผมแปลอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะคือแบบไม่ค่อยแข็งภาษาอังกฤษเลย ก็ส่วนใหญ่ก็ได้แค่แบบ conversation แบบธรรมดาแบบสนทนาธรรมดาเงี้ย แบบ how are you today อะไรเงี้ยแบบอาจารย์สอนมาก็ได้แค่นี้แหละครับผมก็ไม่ค่อยจะเก่งภาษาอังกฤษไงก็เลยแบบเรายิ่งเล่นเรายิ่งแปลไม่รู้เรื่องกลัวท่านผู้ชมรำคาญเลยประมาณนี้ก็เลยแบบไม่อยากจะทำต่อด้วยนะสำหรับเนื้อเรื่องก็นะครับ3เหตุผลหลักๆก็คือ1ไม่ค่อยมีคนดู2เนื้อเรื่องมันยาวไป3แปลไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลย อยากจะเลิกแคสแบบเนื้อเรื่องไปเลยนะครับเพื่อ ความสบายใจกับตัวผมเองนะครับผม แต่ผมจะมา cast ในแบบ GTA ออนไลน์นะครับผมตบมือ อะไรเล่นคนเดียวตบมุกเองด้วย ก็ทำไมถึงจะมาเล่นแบบออนไลน์แทนเนื้อเรื่องนะก็คือในโหมดออนไลน์เนี่ยเราได้สร้างอวตารของเราเองก็เหมือนแบบผมเข้าไปใช้ชีวิตในโลก GTA ออนไลน์อะไรประมาณเนี้ยแบบเราเล่นแบบออนไลน์ใช่ไหมเราก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างไปซื้อเสื้อไปทำภารกิจเงี้ยไปว่ายน้ำไปขับรถเล่นก็คือแบบเราได้เป็นตัวของตัวเองดีกว่าไปทำในเรื่องของ3ตัวละครหลักก็คือ หลายคนส่วนใหญ่ก็อาจจะรู้เนื้อเรื่องหลักอยู่แล้วไงคือแบบเล่นตัวละคร3ตัวจบยังไงอะไรยังไงเนี่ยเพราะว่าเกมนี้มันก็นานแล้วนะก็เลยผมอยากเล่นแบบออนไลน์ซะมากกว่าเพราะว่าการที่ผมเล่นเกมเกมนึงเนี่ยอย่าง GTA V เงี้ยผมไม่ได้เล่นแบบนอกรอบนะก็คือผมเล่นแค่เหี้ยน้ำลายไหล <laughs> ก็คือผมเล่นแค่เนื้อเรื่องอย่างเดียวก็คือเข้าเกมปุ๊บ cast เลยพอจบปุ๊บผมก็ออกเกมคือแบบผมไม่ได้เล่นเลยไงแต่ว่าผมก็มาคิดดูแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยต่อไปผมก็รู้สึกไม่ค่อยจะ enjoy ก็เลยแบบ อยากเล่นออนไลน์ซะมากกว่าแล้วผมก็ไม่ต้องมาลงแบบ part ต่อ part ด้วยเพราะว่าเนื้อเรื่องมันต้องเล่นเยอะอะไรประมาณนั้นแต่เราเล่นออนไลน์เลยแบบเราสามารถลงได้เรื่อยๆไง ลงก็ได้ไม่ลงก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็เลยอยากจะเล่นแบบออนไลน์ซะมากกว่า ข้อสรุปก็คือผมจะเลิก cast แบบเนื้อเรื่อง แล้วก็มาเล่นแบบออนไลน์แทนนะครับผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ติดตามไม่ว่าจะเป็น กู <laughs> ไม่ว่าจะเป็นผมเป็นคุณหลานเป็นคุณแม่แล้วก็รุ่นน้องที่รู้จักก็ถ้ายังดูอยู่ก็ขอให้ดูต่อไปนะเพราะว่าช่องผมมันก็ไม่ค่อยดังอะไรนะ <laughs> ก็มีคน support อยู่ก็ดีใจแล้วแค่นี้